หกงวดผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็รอบที่หกที่ผ่านมาเนี่ยสามตัวแตกข้างหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลิปนี้อยู่กับปลายฟ้าเจ็ดแปดเก้าค่ะ วันนี้ปลายฟ้าจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากจารย์แม๊กงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่กันนะคะ ซึ่งจารย์แม๊กได้ให้รัฐบาลเข้ามาหกงวดติดแล้ว เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้จารย์แม๊กจะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
ตัวแรกนะครับแล้วต้องบอกผมหน่อยนะว่ามันเป็นเลขอั้นหรือว่าเลขดังไหมนะครับที่ผมมาให้เนี่ยครับเป็นการคำนวณออกมาทั้งนั้นเลยครับนะสามกับหกครับสามกับหกมาดูเลขคู่กันครับตัวแรกสาม สองครับตัวต่อมาสาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปดนะครับมาดูเลขคู่ของหกบ้างครับทุกท่านหก หนึ่งครับผมหก สี่ หก เจ็ด หก เก้ามาดูเลขคี่สามหลักกันสาม ห้า แปด สาม เก้า สอง หก ห้า เจ็ดครับผมหก สี่ นะครับ สาม
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ ขอขอบคุณแนวทางดีๆจากจารย์แม๊กด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเรา หวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า รวมข่าว เลขดัง ฟังชัด กระชับทุกข่าวหวย สำหรับวันนี้ปลายฟ้าขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ